ສຳບາຍດີເນາະ ມື້ນີ້ຂ້ອຍກໍຈະມາພາມາເບິ່ງການກຽມງານບຸນພະທາດຫຼວງປະຈຳปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะ อ่านี่นี่ก็เพิ่นก็กำลังกะเกียม ซึ่งมื้องานแท้ก็มื้อตักบาตรก็วันที่ สิบห้า เนาะ นี่ก็วันที่ สิบ วันที่ แปดละแม่นแม่นบ่วันที่ แปด อ่าแม่นแหละวันที่ แปด เพิ่นก็จะเกียมงานก่อนเพิ่นครบงานก็ประมาณอ่าอาทิตย์หนึ่งเนาะอยู่แถวนี้ก็จะเป็นงานทรงลาวเราซึ่งมื้อนี้เพิ่นก็จะมีชุดให้เช่าถ่ายรูปอิหยังต่างๆเนาะเดี๋ยวเราจะให้เบิ่งอันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งเนาะที่ว่าเช่าเนาะก็จะมีชุดตัวนี้ กระเป๋า กระเป๋านี่
โอ้คนลาว อุ้ยเก้าแสนปลาย
กระเป๋าที่เฮ็ดด้วยด้วยด้วยมือเนาะ
แบรนด์เด้แบรนด์ลาว
ตัวนี้ราคาแปดแสนห้านี่ก็เป็นอู่เป็นคันซึ่งร้านนี้ก็เป็นขายเกี่ยวกับเครื่องจักสานเนาะจะเป็นกระเป๋า กระเป๋าที่เฮ็ดด้วยด้วยหวายบ่น่าจะแม่นหวายเนาะงานพวกนี้เป็นงาน hand handmade เนาะงาน handmade ก็ราคาค่อนข้างจะแพงเนาะแต่ว่ามันมันงามดี ตัวนี้ ตัวนี้บ่แน่ใจว่าเพิ่นให้ขายบ่หรือว่าเช่าน่าจะแม่นมีแต่ขายเนาะอันนี้ก็จะเป็นพญานาค พญานาคนี่ก็จะเคียงคู่กับคนลาวมาตั้งแต่ใดๆเนาะอ่านี่จะเป็นลายแบบเฮ็ดด้วยถุงยางอันนี้ก็เป็นงานทรงลาวเนาะแต่ว่าฮอดมื้องานมันก็จะมีคนมาเช่าชุดเช่าหยังถ่ายรูปอันนี้เป็นงานทรงลาวเดิมตั้งแต่ก่อนก่อนเป็นเรือนยกสูงอันนี้เพิ่นก็จะมีชุดให้เช่าหลายเนาะเดี๋ยวสิลองเข้าไปเบิ่งก่อนชุดไหมลาวผู้หญิงลาวก็จะนุ่งชุดแบบนี้เนาะชุดไหม จะมีหลายแบบให้เลือก อันนี้ก็เป็นชุดสีขาว มีแต่ชุดงามๆ
งามได้สิอันนี้นะมาลงมางานพระธาตุหลวงอ่ะ อันนี้เจ็ดแสน อ๋อ อ่าห้านนี้ลงมาลงไหมเขาขายเขาแพงไหน นี่เราจะที่จิบรี มันเป็นสินไหมอันนี้นะ
รุดก้นนี่อันนี้
ว่าบ้อนขายเหรอเลยแค่
ชุดขายวันนี้ก็
สุดขาย
คือว่าเช่า
เราก็มี
<laughs> เช่าเช่ากันแม่นบ่ คันเช่านี่แม่นเท่าใด
เอาหกแสน เอาหกแสนต้องซื้อ
อันนี้เพิ่นทั้งให้เช่าแล้วก็ทั้งขายเนาะ อันนี้มันจะเป็นไหม
มีบ่ละเงินพอบ่ล่ะ
ไหมหยังวะ ก็บ่รู้ว่าเป็นไหมหยังเนาะ นี่เอื้อยเพิ่นเอาแหละ
บาทหรือเงินบาท
อันนี้มันเป็นไหมหยังเนี่ย
อันนี้ตัวนี้เป็นไม้ม่อน
ไหมม่อน ไหมม่อนนี่ราคามันก็ค่อนข้างจะแพงเนาะ เป็นไหมที่ว่าตำด้วยมือ งามเนาะ นี่ก็จะมีเป็นรถถีบสามล้อ รถถีบสามล้อนี่สมัยก่อนลาวเราก็จะใช้ตัวนี้เนาะ ตอนนี้เพิ่นก็มีมีแต่เอามาตั้งโชว์ซื่อๆเนาะ สามล้อ สมัยก่อนนี่เพิ่นก็จ้างที่แหละจะว่าไปส่งบ่อนนั้นบ่อนนี้ก็รถถีบสามล้อ สถานที่บ่อนนี้ก็คันว่ามื้องานแท้เพิ่นจะเก็บเงินเข้าเนาะ ปีนี้บ่แน่ใจว่าผู้ละเท่าใด น่าจะแม่นสามสิบปลายพู้นแหละเนาะ เพิ่นจะแยกคนลาวคนต่างชาติเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นยังให้เข้ามาเบิ่งฟรีอยู่ เนื่องจากว่ายังบ่ทันเปิด เพิ่นยังอยู่ในช่วงที่ว่าเตรียมงานอยู่ บริการเช่าชุดแต่งหน้าเฮ็ดผมถ่ายรูป ตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันได้เปิดเทื่อร้านตัวนี้เนาะ แต่ว่าอยู่นี่ก็มีการเช่าชุดแต่งหน้าแล้วก็ถ่ายรูปเนาะ ชุดก็จะเป็นชุดลาวชุดแบบนี้แหละเนาะ ชุดลาว ชุดไหมเบียงแพ คนลาวเราแต่ก่อนนี่จะตำแบบจะตำข้าวแบบนี้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่เดะแถวเขตนอกๆ เอิ้นว่าตำข้าวด้วยอันน่ะครกมองเนาะ แถวเขตนอกอ่าอยู่ลาวเราก็ยังมีอยู่ อยู่นี่จะมีอันนั้นพาขวัญเนาะเพิ่นเอามาตั้งโชว์เพื่ออันนั้นแสดงถึงวิถีชีวิตวัฒนธรรมลาวเราแต่ก่อนเนาะ มีมีการบาสีบาสีสู่ขวัญ แล้วก็เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวเพิ่นได้เบิ่งได้เห็นแล้วก็ถ่ายรูป แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันเอามาเทื่อเนื่องจากว่ายังบ่ทันได้เปิดเนาะ เดี๋ยวคันมื้องานเราจะถ่ายให้เบิ่งอีก มื้อนั้นคนคนจะมาเที่ยวหลาย ອັນນີ້ຊຸດອັນນັ້ນเมืองหลวงบ่เนี่ย อยู่นี่เพิ่นก็ให้เช่าแม่นบ่
เศร้า
อ๋อ คันชุดแบบนี้เท่าใดนี่
ตัวนั้นเหรอ สามแสนห้ารวมรวมทุกอย่างแต่งหน้าทั้งชุดเครื่องประดับ
แต่งหน้า อ่า ชุด เครื่องอันนั้นประดับเนาะ
ครับผม
ถ่ายรูปพร้อมบ่
อ่าถ่ายรูปมัน
ต่างหาก เออ
เพราะว่า ช่างจะต้องไปเลาะถ่ายให้
อ๋อ
ไปเอาผ้าลงไป ยกคู่มือเลย
ຊົນເຜົ່າใดนี่
อันนี้มันเป็นผ้าผู้ไทย
ผู้ไทยเนาะ ຊົນເຜົ່າผู้ไทยก็ชุดงามอยู่เดะ
ตัวนั้นน่ะต่าง ไม่เงินแล้วตัวมือแล้วก็มีแนวประดับตัวนี้นะ เอาตั้งก็ได้ถ้ามันได้นั่งเป็นบนนั่งก็เลย
อยู่นี่เพิ่นมีหลายชุดเดะมาให้เช่า อันนี้ก็จะเป็นชุดลาวเดิม <laughs> โอ๊ยบ่แม่น อ่า เป็นชุด อ่า ชนเผ่าพื้นเมืองเนาะ นี่จะแม่น อืม เผ่าใดน้อบ่รู้เนาะ แต่ละเผ่าแต่ละเผ่า อันนี้จะเป็นชุดเมืองหลวงบ่นั่น โอ้ มีหลายชุดให้เช่าเด้อ ศูนย์รวมผลิตภัณฑ์ลาวแต่ภาคเหนือฮอดภาคใต้ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งว่ามันมีชุดใดแหน่ นี่ก็จักแม่นชนเผ่าใดเนาะ เราก็บ่รู้แต่ว่าชุดก็เป็นลวดลาย นี่จะเป็นงาน hand handmade เบิดเดะนี่ เป็นผ้าไหมลาวเนาะ นี่จะแม่นลวดลายเมืองหลวงนี่ ลวดลวดลายแบบนี้เนาะ จะเป็นลวดลายเมืองหลวง นี่จะแม่นชุด อ่า อยู่เมืองหลวงเลยนี่นะ เพิ่นกำลังแต่ง จะเป็น background backdrop เนาะ อันนี้เพิ่นแต้มไว้นี่เลย นี่แม่นเราแบบใส่ชุดอันนั้นเมืองหลวงแหละ เราก็มาถ่ายรูปอยู่บัดนี้ไว้เนาะ อ่า มาถ่ายรูปอยู่บัดนี้ นี่จะเป็นวัดเชียงทอง เราใส่ชุดลาวแบบคนเมืองหลวงซี้ เราก็มาถ่ายรูปอยู่บ่อนนี้ได้เนาะ อยู่นี่มื้องานนี่มันจะมีพาขวัญเนาะ เพิ่นจะมาตั้งโชว์ที่ว่ามีการบายศรีสู่ขวัญต่างๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวหลามปิ้งไก่ มีข้าวหลามปิ้งไก่ตำบักหุ่ง ช่วงนี้ก็คนยังบ่หลายเนาะ เพราะว่าหาก็วันที่แปด แต่ว่าคนก็เริ่มมาแล้ว อันนี้แม่นพิกัดแถวหลังพระธาตุหลวงเนาะ ก็จะมี นี่ก็สามลูกสิบห้า <laughs> อันนี้ก็จะมีหลายเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตุ๊กตาเนาะ สามลูกสิบห้า ซื้อมันเลือกเอาเลยป่ะ ตัวใหญ่เด้
ตัวตัวตัวเยอะสุด
อ่า
สองแสน
สองแสนสามลูกว่ะ คันลูกเดียวเด้
ลูกเดียวเท่าใดตัวเยอะสุดแม่คำตัวเยอะสุด
ลูกลูกเดียวเด้ลูกเดียวหกแสนสามดอกละสามแสนอ่าผู้ใดอยากได้มักแบบใดก็มาเลือกเอาเนาะ
ตัวตัวนี้ละสามดอกสิบห้า
อันนี้มีสามดอกสามดอกสิบห้า
ตัวนี้ละสามดอกสิบห้าสามดอกสิบห้า
อ่า
ตัวนี้หกสิบตัวสีฟ้านี่
อันนี้หกสิบเนาะ
คนละราคา
อ่า
กับกับตัวนี้หกสิบ
อันนี้หกสิบหกสิบอันนี้ประมาณ
สามดอกแสนห้า
แสนห้าอันนี้ก็แสนห้า
เออ
อันนั้นสามดอกสามแสน
แม่ตุ๊กตาไว้หนาห้านเนาะคันดอกเดียวละหกแสน
อ่า ดอกเดียวหกแสน
หกแสน
<laughs> บ่ไหวติเนาะ <laughs> คันคันข้อยอยากซื้อเอาเลยได้แม่นบ่ข้อยอยากซื้อเอาเลยจ่ายเลยบ่แปดแปดแสนห้า
เออ
เออก็มีหลายเนาะตัวนี้ก็ตัวนี้ก็สามลูกสามลูกสี่สิบร้านนี้เพิ่นก็จะมีทั้งโตตุ๊กตาแล้วก็มีเครื่องดื่มนำเครื่องดื่มก็จะเป็นเฉพาะนี้แล้วสิถามราคาเพิ่นก่อนมันมีราคาเท่าใดแหน่นี่
นี่ตัวสามสิบ
อันนี้
แปดสิบ
สาม
เจ็ดพัน
สามสิบแปดสิบอันนี้แม่นเจ็ดพันกีบเจ็ดพันกีบก็คันได้สามลูกก็อันนี้จะจะได้ตุกหนึ่งเนาะบ่แม่นแพ็คหนึ่งได้ตุกหนึ่งเจ็ดพันกีบเราก็เลือกเลยว่าสิเอาเครื่องดื่มแบบใดเนาะไผมักเครื่องดื่มก็ซัดไปเจ็ดเจ็ดพันกีบตุ๊กตัวประเภทตุ๊กตาก็จะมีตัวใหญ่ตัวน้อยตัวกลางมีหลายแบบให้เลือกอันนี้แม่นก็คือโซนด้านหลังจักด้านหลังด้านข้างหรือบ่ก็บ่รู้เพราะว่าทางเข้ามันมีมันมีหลายเบื้องเนาะ ຮອດມື້ງານนี่แม่นแถวนี้คนแน่นเต็มหมดเลยเด้อ นี่เพิ่นก็กำลังถ่ายรูปกันเนาะ ชุดผ้าไหม แต่ว่าผู้ใดมาถ่ายช่วงนี้ก็ข้อดีก็คือ เวลาเราถ่ายรูปมันจะบ่มีคนติดอันน่ะนำหั้นน่ะ เพราะว่าคนมาเที่ยวยังบ่หลายเนาะ ถ้ามาได้มื้องานนี่ ถ้าเรามาถ่ายมื้อนั้นแม่น <laughs> บอกเลยว่าทั้งข้างทั้งหยังนี่ ทั้งหลังส่วนหน้าส่วนแอวนี่แน่นอนแหละ คนจะติดหลายเนาะ ถ้าผู้ใดจะมาถ่ายนี่แนะนำมาช่วงนี้ถือว่าเป็นการดีเลย เราถ่ายก่อนเราก็ได้เปรียบจะพดก่อนเนาะ คือคนมันหลายมันก็ค่อนข้างที่จะเฮ็ดให้เราถ่ายรูปมันก็บ่บ่งามเนาะ แต่ว่าเราอยากได้ภาพแบบฟีลแบบโดดอ่าเดี่ยวๆหั้นนะเนาะ ถ้าไผมาช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการดีเลยเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็จะมีแต่ส่ำนี้เนาะ เราจะเก็บภาพมาให้มาฝากในช่วงเก็บงานบุญนี่เนาะ มื้อนี้ก็วันที่แปดแล้ว มื้ออื่นก็เริ่มหลายขึ้นแหละ สิบเอ็ด อ่า เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มันยังอีกเหลือเวลาอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ ถ้าว่าฮอดมื้องานเราจะมาถ่ายให้เบิ่งอีก สำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายเนาะ